สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆค่ะมาทานส้มตำด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่2ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะรับประทานเนาะอยากหิวนั่นแหละค่ะ หิวหิวส้มตำเนาะทุกคนตำปูจ้ะนี่คือตำปูนะคะ ทุกคนคะมาทานด้วยกันนะตำปูแซ่บหลายเด้อทุกคนแซ่บมากอดใจไม่ได้ค่ะ นี่เลยค่ะตำปูกับข้าวปุ้นค่ะ ของโปรดจ้ะทุกคนก็จะมีปลาเผานะมีปลาเผาจ้า เมี่ยงคำค่ะ ก็จะเป็นเมี่ยงปลานะคะ ทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันนะสำหรับท่านไหนที่แบบว่านะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันเด้อกำลังหิวจ้ะนี่แหละของโปรดของเราจ้ะของโปรด หิวอะไรก็ทานอันนั้นนะคะ ทุกคนมาเด้อวันนี้มื้อค่ำค่ะมื้อค่ำอันนี้คือใบนางเลิศนะคะ ใบนางเลิศนะคะ ทุกคนก็จะมากับนี่แหละ เมี่ยงปลานี่แหละแซ่บนัวปูค่ะ ปูค่ะทุกคนปูนี่ก็คือข้าวปุ้นจ้ะแซ่บหลายเด้อมาเด้อจ้าทุกคนแซ่บนัวก็อยากใช้มือซาวอยู่เด้อทุกคนแต่เนื่องด้วยว่าเราก็เนาะมือไม่ว่างค่ะทุกคนค่ะนี่แหละทานคนเดียวจ้ะทุกคนมาทานด้วยกันเด้อค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายรสเด็ดแซ่บอร่อยมาก แซ่บคักแซ่บแน่ ปลาค่ะทุกคน มาทานปลานะ แกะเนื้อปลาออกค่ะ เราก็มาทานเนื้อปลาด้วยกันนะคะ เราก็ทำตามแบบเรานี่แหละ ชอบอะไรก็กินอันนั้นค่ะ ซามเฮากำลังกินได้ เนาะทุกคนเนาะ มาเด้อจ้าทุกคน อันนี้เนาะ เราก็พูดตามความจริงนะคะ คนเราเนี่ย ถ้าเราหิวเราก็กินเลยจ้ะ นี่แหละค่ะทุกคนคะ หิวอะไรเราก็ทานอันนั้นนะคะ เพราะว่าซามเรากินอร่อย กินแซ่บกินนัวแม้ทุกคนเนาะ ได้ยินคำว่ากินแซ่บกินนัวบ่ กินแซ่บกินนัวนี่ก็หมายถึงว่าเราอยากทานอะไรเราก็ทานจ้ะ แซ่บนัว ปูนะคะ ปูสุกแล้ว มาเด้อทุกคน มากินนำกัน นี่แหละอาหารบ้านเราเนาะ กินแบบง่ายๆ ค่ะ กินไม่เยอะนะคะ กินไม่เยอะค่ะ แต่ก็กินบ่อย เราก็จะเนื้อปลาด้วยนะคะ เราเองอ่ะ ก็ไม่อยากจะเอาเกล็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานไม่หมดเนี่ยนะคะ ถ้าเราทานไม่หมดเนี่ยนะ เนื้อปลาก็จะแห้งค่ะทุกคนเนาะ วิธีการทานปลาเนาะ ทานคนเดียว ถ้าปลาเหลือเนี่ย ถ้าปลาเหลือเนี่ย เนื้อปลาก็จะแห้งนะคะ มาทานด้วยกันจ้า อร่อยมาก ค่ะ แซ่บมากค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะ อร่อยมาก